นี่คือกล้วยไม้กะเรกะร่อนของน้าเล็กที่ เอามาอนุบาลไว้นะ เดิมทีอยู่ใน ต้นไม้แล้วมันอยู่ในร่มมันไม่สวย เอามาอนุบาลไว้แล้วก็ ดูแล้วมันเริ่มดีขึ้นนะดูสดใสขึ้น เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไป เกาะกับต้นไม้นะให้อยู่ในที่เหมาะสม เดี๋ยวไปดูว่า ต้นไม้ต้นไหนที่จะเหมาะสมกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เล็กมาเจอแล้วฮะที่จะ ผูกเกาะต้นไม้ ของกล้วยไม้กะเรกะร่อนฮะ ตรงนี้แหละ เช้าเช้าจะได้รับแสงยามเช้าอย่างดีเลยนะฮะนี่ เดิมทีตรงนี้มันมีต้น หญ้านางคลุมอยู่นะก็ไม่สวยไม่สามารถที่จะรับแสงได้แต่ตอนนี้ เทมิตทำให้โล่งแล้วนะเราก็จะเอามา ผูกเกาะไว้นะ ให้เป็นโซนที่มีกล้วยไม้เกาะเห็นไหมฮะต้นนั้นก็ ต้นมะตูมก็มีเกาะนะ ส่วน โน่นต้นตะแบกอีกต้นหนึ่งก็นะ เกาะก็ออกดอกให้ชมตลอดเลยนะ นี่ อ่ะน้าเล็กก็จะ
เดี๋ยวเราทำการ
ผูกเกาะกันดีกว่า
ดึงกล้วยไม้ออกจากกระถางนะ แล้วเราก็จะเอาไป ยัดใส่ ง่ามของต้นไม้ไว้นะ ก็เป็นที่ผูกเกาะเขาถ้ามันใหญ่กว่าเราก็จะ ดึงเอา พวกกาบมะพร้าวที่มันติดอยู่กับราก ออก นะ เพื่อสามารถที่จะให้มันยัดเข้าได้พอดี ก็ถือว่าเป็นการที่ปลูกง่ายๆฮะไม่ได้ยุ่งยากอะไร กล้วยไม้นี่ถือว่าเป็นมันทนอยู่แล้วฮะเนี่ยเราก็จับยัดไปเฉยๆนี่แหละ นะ อัดเข้าไปฮะ ให้มันยึดอยู่ได้ ก็คือให้มัน balance ว่างั้นฮะให้มันอยู่นิ่งๆหาจุดที่เหมาะสม เนี่ย ดูแล้วว่ามันมั่นคงนะ ปล่อยไว้ได้เราก็จะ ปล่อยไว้แล้วก็ หาเชือก ผูกรัดไว้ นะ พวก เศษกาบมะพร้าวเราก็จะไปอัดไว้ให้มัน ไม่เกิดช่องว่างนะ เผื่อรากมันลงมา ยึดเกาะนะ ก็ทำกันง่ายๆฮะนะใครที่อยากจะปลูกก็ลองทำดู หลังจากนั้นนะเราก็จะใช้เชือกฟางนะ อันที่จริงเชือกอะไรก็ได้ฮะนะ แต่ข้อดีของเชือกฟางก็คือว่า ประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยเขาก็จะผุไปเอง รากของกล้วยไม้ก็ยึดแน่นพอดีนะ แล้วก็เชือกฟางนี้ก็จะไม่ไป ทำร้ายต้นไม้ก็คือไม่ไปรัดกินต้นไม้ คิดว่า มันคงแล้วเราก็ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะ สวนตรงนี้ก็มีเทพมิตรคอยดูแลรดน้ำต้นไม้ทุกเช้าเพราะฉะนั้น เขาก็จะรด
เป็นไงในที่สุดก็เรียบร้อยนะอะไรก็ผูกเกาะไว้แล้วนะเป็น กะเรกะร่อนนะก็
ครับเป็นไงในที่สุดก็เรียบร้อยนะอะไรก็ผูกเกาะไว้แล้วนะเป็น กะเรกะร่อนนะก็ยัดเข้าไปใน ซอกง่ามของเนี่ยให้มันพออยู่ แล้วก็ ใช้เชือกเชือกฟางนะรัดประคองไว้ไม่ให้มันร่วงไป นะเนี่ย ก็คิดว่าพออยู่ได้นะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเริ่ม แทงรากออกมายึดไอ้พวกกาบมะพร้าวเนี่ยนะเวลาเรารดน้ำมันชุ่มมันชื้นมันก็จะแทงรากออกมาแล้วก็จะเกาะต้นไม้ไว้นะแล้วก็จะแข็งแรงตรงนี้แล้วก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยฮะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะใช้เวลาปลูกย้ายไม่ถึงห้านาทีนะก็เสร็จ มุมนี้ดีๆรับรองว่าอีกไม่นานฮะนะ พอเขาฟื้นตัว เริ่มใบสดเขียวแล้วก็จะออกดอกให้ชม เนี่ยก็ใครที่อยากจะปลูกต้นกล้วยไม้เกาะกับต้นไม้เนี่ย ก็ ดูวิธีของน้าเล็กเป็นอีกหนึ่งวิธีนะไม่ใช่ว่าถือว่าไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดก็คืออีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรา ได้กล้วยไม้ ที่อยู่กับ ธรรมชาติสวยงาม นี่ฮะ จะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งเป็นไง ง่ายไหมฮะผูกง่ายๆ เนี่ยเขาจะโปร่งแสงนะแสงก็จะเนี่ยยามเช้าเนี่ย แสงมาแล้ว อย่างน้อยครึ่งวันฮะ ถึงวันก็ถึงแบบเต็มวันก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เขาอยู่ได้ ขอให้มีคนรดน้ำ ช่วงเนี้ย ให้รากเขาติดแค่นั้นเอง อยู่ตรงนี้เทพมิตรก็ รดน้ำต้นไม้เขาอยู่แล้วเดี๋ยวก็ฉีดใส่ รับรองว่า รอดแน่นอนนะ เดี๋ยวอีกไม่นานคงได้เห็นดอกกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ฮะ กับเทคนิคการปลูกกล้วยไม้แบบง่ายๆสไตล์น้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ